สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุรอิซาตีสาและ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอในรายวิชาพื้นฐานวัฒนธรรมไทยค่ะ หัวข้อที่ดิฉันได้วันนี้ก็คือ สร้างการพัฒนาส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงณบ้านไอเบอร์แตจังหวัดนราธิวาสค่ะ สถานที่ตั้งบ้านไอเบอร์แต ตำบลจะแนะ อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาสค่ะ โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง และฟาร์มตัวอย่างบ้านไอเบอร์แต อันเนื่องมาจากพระราชดำริ พระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม ในพุทธศักราช 2552 ค่ะ พลตรีไพศาล หนูสั่ง ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 15 ผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พร้อมด้วยพันเอกยุทธนาสายประเสริฐ ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 151 หัวหน้าคณะทำงานที่ 3 และเจ้าหน้าที่ส่วนที่เกี่ยวข้อง เดินทางลงพื้นที่ณโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง และฟาร์มตัวอย่างบ้านไอเบอร์แต ตำบลจะแนะ อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส โดยผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และคณะได้ตรวจเยี่ยมความเป็นอยู่ของสมาชิกหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ในแต่ละครัวเรือน สมาชิกหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมราชชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรมาใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ในแต่ละครัวเรือนจะปลูกพืชหมุนเวียนเลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงปลา เพื่อไว้บริโภคภายในครัวเรือน เหลือจากการบริโภคนำไปขาย สร้างรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัว ก่อเกิดเป็นแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา โรงเรียนและเยาวชนในพื้นที่ให้ความสนใจ เข้ามาศึกษาดูงานเป็นจำนวนมาก โอกาสเดียวกันนี้ยังได้ติดตามการแก้ไขขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภค และระบบผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ โซลาร์เซลล์ เยี่ยมเยียนพร้อมมอบสิ่งของให้แก่ครอบครัวชนเผ่าซาไก ที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียงหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง บ้านไอเบอร์แต และ และเยี่ยมชมแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติล่องแก่งไอเบอร์แต ซึ่งตั้งอยู่ใกล้หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านไอเบอร์แต เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของพี่น้องประชาชนในพื้นที่และประชาชนที่สนใจที่เข้า ท่องเที่ยว ทั้งนี้พลตรีไฟศาล หนูสังกล่าวว่าโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงและฟาร์มตัวอย่างบ้านไอเบอร์แต มีทั้งที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติและภูเขาพร้อมทั้งยังเป็นแหล่งเรียนรู้ตามแนวทาง ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้กับประชาชนในพื้นที่ จึงสามารถบูรณาการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในรูปแบบชุมชนเพื่อชุมชน เป็นห่วงโซ่เศรษฐกิจในพื้นที่โดยรอบ ภายใต้วัฒนธรรมส่งเสริมและสร้างรายได้ ให้กับคนในชุมชน ก่อให้เกิดชุมชนที่เข้มแข็งจนสามารถพึ่งพา ตนเองได้ต่อไป ทั้งนี้ได้เร่งรัดการขุดคลองขุดโคลนและการพัฒนาพื้นที่บริเวณฝายกักเก็บน้ำตำบลชำเผือก อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส สืบเนื่องจากพื้นที่หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ประสบปัญหาน้องน้ำที่ตื้นเขินการกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งยังไม่เพียงพอ ทำให้ เกษตรกรขาดแคลน น้ำในการทำเกษตรและทำปศุสัตว์ อีกทั้งเมื่อเข้าสู่หน้าฝนต้องประสบ กับปัญหา อุทกภัยทำให้พืชการเกษตรเสียหายแหล่งอาหารสำหรับสัตว์เลี้ยงถูกทำลาย ซึ่งการขุดลอกหนองน้ำหรือ ลำห้วยในครั้งนี้ เพื่อกักน้ำไว้ให้มีใช้อย่างเพียงพอในช่วงฤดูแล้ง และสามารถแก้ปัญหาน้ำท่วมในช่วงฤดูฝน อีกทั้งได้ ฉุดช่างเข้าซ่อมแซมเครื่องปั๊มน้ำภายในหมู่บ้านให้กับพี่น้องสมาชิกหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง และสำรวจพื้นที่อาคารสถานที่ภายในหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเตรียม ปรับปรุงภูมิ ปัญหาอาคารสถานที่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ สามารถให้ประชาชน มากางเต็นท์พักผ่อนหย่อนใจได้ด้วยทิวทัศน์ของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง โอบล้อมด้วยภูเขาและธรรมชาติที่สวยงาม จากนั้นพลตรีไพศาล หนูสารได้ประสานความสัมพันธ์พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แก่ประชาชนในการปฏิบัติเพื่อป้องกันและลดการแพร่ระบาดโรคโควิด-19 ทั้งการสวมใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือบ่อยๆ การเว้นระยะห่างทางสังคม และมอบแนวทางการเฝ้าระวัง การสังเกตการณ์ และการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ให้แก่ พี่น้องประชาชนอีกด้วยค่ะ วันนี้ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ